ติดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อตอนนี้น้ำก็ยังพอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยกัน กันก็ยังเอาอยู่อยู่พอเอาน่าจะเอาอยู่อยู่นะปีนี้น่าจะเอาอยู่ครับ
ค่ะ คือในแต่ในแต่ละคืนน้ำขึ้นสูงนะคะหลวงพ่อ
ก็เริ่มเริ่มเริ่มจะสูงขึ้นบ้างตอนนี้เริ่มจะมีบ้างเริ่มมีบ้าง
แล้วปริ่มเขื่อนหรือยังคะ
ปิ่มแล้วปิ่มแล้ว
อ๋อในแต่ละคืน
ใช่
ค่ะ
ก็เฝ้าระวัง
ค่ะ
ก็เฝ้าระวังอยู่ครับเฝ้าระวังอยู่
คือทางวัดของเราก็คือแบบหลวงพ่อก็ก่อกระสอบทรายอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่กรอกกระสอบทรายอยู่แล้วก็ทางกรมชลเขาก็มาช่วยกรอกอยู่ครับมาช่วยกรอกกันอยู่
คือทางกรมชลก็ต้องช่วย
เขาก็ช่วยอยู่เขาก็ช่วยอยู่เขาก็ทำอยู่
ค่ะคือหลวงพ่อก็ให้พระลูกวัดแล้วก็
ของอบต.ท่าอิฐ แล้วก็ของกรมชลประทานเขาช่วยกันอยู่โมทนาบุญกับเขาด้วยครับในที่เหลือเราก็จะมาช่วยกันทำบ้างเพราะเหลือจากเวลา
ค่ะ ค่ะ
ครับส่วนเรื่องทางเขื่อนกำแพงที่ตอนนี้เป็นไงครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานเขายังมาทำอยู่ก็โมทนาที่เขามาช่วยทำอยู่คิดว่าน่าจะแน่นหนากว่าเก่าน่าจะแน่นหนากว่าเก่า
ค่ะ แล้วคาดว่าอีกนานไหมคะหลวงพ่อกว่าจะเสร็จนะคะเขื่อนที่ทำใหม่กำลัง
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันเนาะเราก็ไม่กล้าอะไรนั่นก้าวไก่ก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไม่ทราบเหมือนกัน
คงไม่ต่ำกว่าสองสามเดือนอย่างนี้
เขาประมาณเขาบอกว่าประมาณสองสามเดือน แต่มันก็ไม่ทราบว่าถึงเวลาจะเป็นไงเรา
คือตอนนี้คือทางวัดก็คือเตรียมตัวรับมือ
ก็เตรียมรับเตรียมรับยังไงก็คงต้องสู้ต้องสู้อยู่ สู้อยู่ แต่ว่าทางเอ่อทางเหนือบอกว่าน้ำมันเยอะยังก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าน้ำจะเป็นยังไงเขาบอกน้ำมันเยอะน่ากลัวเพราะฟังข่าวแต่ละวันละวันน้ำเยอะน้ำเยอะนี่เราก็ต้องระวังให้มากที่สุดนะ
คือทั้งภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้
ใช่ท่วมหมดเลยแล้วเหลือเราเนี่ยก็ คิดว่าประมาณสักไม่เกินเดือนเนี่ยยังต้องถ้าหากไม่มีก็คือไม่มีถ้ามีก็คงก็ ก็พอจะนั่นอยู่นะตอนนี้เราก็เตรียมตัวอยู่
ตอนนี้ก็หลวงพ่อเกณฑ์
ทางวัด
พระเณรก็มาช่วยกันช่วยกันโปรยทรายอยู่ ขอเจริญพรครับ โมทนาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานของภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกรมชลประทานนี่ก็ขออนุโมทนามากๆได้กระตือรือร้นให้มาช่วยงานอย่างเต็มที่ขออนุโมทนา แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐของเรานี่ก็เต็มที่นะสำหรับวัดทุกๆวัดที่ท่านก็จะช่วยทุกวัดอยู่แล้วแต่ที่อาตมานึกว่าขอบคุณมากๆก็คือกรมชลประทานที่ท่านได้มาช่วยงานเราอย่างเต็มที่แล้วก็ วัดจากอะไรก็ก็ช่วยตลอดเวลาขออนุโมทนาตรงนี้โยมขออนุโมทนามากๆเลยนะสาธุ
เจ้าหน้าที่เขาทำเขื่อนอยู่นะคะที่พังลงไปแล้วตอนนี้ยากไหม
ยากของเก่าเนี่ย เป็นสายเคเบิล
ค่ะ
สายไฟฟ้านะ ข้ามไปฝั่งนู้นเขาลื้อสายเสร็จแล้วแต่พวกฐานเถินเขาไม่ออก
และเนี่ยคือเรารื้อแผ่นปูนที่มันทรุดตัวลงไปใช่ไหมคะ
คือไอ้เศษที่อยู่เราต้องเก็บให้หมด งั้นเรือเราเข้ามาทำงานไม่ได้
อ๋อ มันติดใต้ท้องเรือใช่ไหมคะ และช่วงนี้ก็คือเป็นการที่เก็บเศษที่มันแตกหัก
แล้วก็แล้วก็ปักเสามาใหม่
ตอนนี้เขากำลังทำอะไรครับป๋า
เอ่อ ปักเสาปลูกเรือฮะ แล้ว น้ำลงจะเก็บไว้พวกเศษวัสดุนี่ออก
และคาดว่าอีกนานไหมคะไอ้กว่าที่จะสร้างเขื่อนใหม่ค่ะ
ก็สองสามเดือนแล้วฮะ
ประมาณสองเดือนเลย
ครับ
ยากลำบากตรงไหนครับ ยากลำบาก มีกังวลตรงไหน
คือยากที่ว่า ทางวัดนี่ไม่ยอมให้เราโกย หินออก ต้องต้องเอาเสา โชกปักปักปัก หา หาช่องลง
ใต้ท้องเรือเรือติดพื้นดินว่างั้นเถอะ ที่ทำนี่ที่ทำในช่วงน้ำขึ้นใช่ไหมคะกว่าจะทำได้
น้ำขึ้น